คนนี้ถามเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะครับ เจ้ากรรมนายเวรที่ทำร้ายเราทำให้เราเหมือน เจ็บตายอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยถามว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยเขาจะรับกรรมที่ทำกับเราอย่างไร คือเขา
เขาก็ฆ่า
เหมือนกรรมเขาจะเพิ่มตอนเป็นวิญญาณหรือเขามาเกิดแล้วเขาถึงได้รับกรรม
<laughs> คือเจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ยมันเป็นทั้งมนุษย์บางคนอ่ะเป็นทั้งวิญญาณ วิญญาณที่ จะมาทำอันตรายให้เราได้คือพวกเปรตอสุรกายผู้สัมภเวสีเข้าใจไหม ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยเขารู้ ละเอียดแล้วเขารู้เรื่องของพวกนี้เขา อโหสิกรรมอยู่แล้ว
ครับ
เรามีไหมล่ะในอดีตเราเคยฆ่าใครไว้ไหม แล้วมันอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย ถ้ามันอยู่แล้วถ้าเราไม่มีอะไรนะมันเล่นเราตาย ตอนที่มันเป็นผีหรือเป็นคนนี่แหละตายแล้วเราเอาคาดไหม อาฆาตไปเจอกันข้างหน้ามันก็ฆ่ากันไปฆ่ากันมาอยู่ดี มันฆ่ากันในเมืองมนุษย์เข้าใจไหม มันฆ่ากันในเมืองมนุษย์ ที่มาเจอกันเนี่ย
ครับ
อย่างเราเป็นมนุษย์มันเป็นวิญญาณเนี่ยมันสามารถจะเล่นเราได้ หรือมันเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีโอกาสมันก็ทำเราได้ ด้วยความ แค้น คนจะฆ่ากันเนี่ยมันต้องโกรธก่อนนะทุกอย่างผัวเมียเนี่ยเอา ผัวเมียมันอยู่ด้วยกัน มันก็บันทึก ทุกลมหายใจเข้าออกนะทั้งดีหรือไม่ดีโน่นนี่นั่น ในอดีตมันเคยฆ่ากันมาถ้ามันบันทึกความไม่ดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเกิดความรู้สึกในอดีตเพราะสายใยปัจจุบันมันดึงอดีต สายใยตัวปัจจุบันเนี่ย เหมือนผัวเมียด่ากันมาขึ้นมาวูบอย่างนั้นแหละ นี่คือสายใยแห่งกรรม ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆเนี่ยสายใยมันเยอะเนี่ยเวลาเราเห็นอะไรเนี่ย เห็นความดีเห็นอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะมีสายใยมันจะนึกออก เข้าใจไหม
ครับ
คือ ธรรมะเนี่ย มันก็อยู่ในโลก ตอนเด็กแหละ จำความได้เราบันทึกโลก เนี่ยเรามา ถ้ำเนี่ย เรามาห่างจากโลกมาบันทึกธรรมเข้าไปคือการสวดมนต์ สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญเนี่ยตลอด มีทางโลกน้อย นานๆเข้าเนี่ย ธรรม เวลาเรามีธรรมแล้วเราก็ ดูโลกได้ไง มองเห็นโลกได้มนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันจะเกิดเนี่ยเห็นได้ ถ้าเรามีโลกไม่มีธรรม เราจะเห็นธรรมไหมเอา ครูบาอาจารย์ท่านก็ฝึกกันทั้งนั้นแหละ ท่านก็เหมือนเราเนี่ยท่านก็อยู่ในป่าในเขาในห้องในไหน ท่านก็สวดมนต์ภาวนาทั้งนั้นแหละ ท่านห่างจากความรู้สึกทางโลกทั้งนั้นแหละ ทีนี้ธรรมะก็ไหลเลย ไหลในคำภาวนาในการสวดนั่นแหละ ไหลเข้ามาเรื่อยๆท่าน ท่านก็รู้ไปเรื่อยๆเนี่ยใช่ไหมล่ะ อย่างเราเนี่ย โชคดีเนี่ยเรามีพระเป็นอุปกรณ์ในการฝึกธรรมะไง เราก็นึกถึงพระใช่ไหมล่ะ สายใหญ่ของพระก็เรา ทุกครั้งที่เรานึก มันก็ต้องรู้ธรรมรู้โลก ถ้าเราเรียนโลก ธรรมะไม่ทางรู้หรอก กูตายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย
ครับ